ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะแอดก็จะโทรเอาแนวทางของพ่ออินเนาะค่ะเซียนส่องดาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าพ่อได้ มีแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง FC หรือยังเนาะค่ะพี่น้องค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เข้าไปรับชมรับฟังจากพ่ออินพร้อมๆกันเลยค่ะว่าสิมีแนวทาง เด็ดขนาดไหนเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีครับแอดมินและ FC ทุกผู้ทุกคนครับผม
ค่ะ หลักสิบล่างเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ
ครับผมมันจะมีหลักสิบล่างแล้วก็ตัวประกบให้ด้วยเรียบร้อยครับ
ค่ะหลักสิบล่างนี่ตัวประกบอีหยังก่อนเนาะพ่อ
ครับตัวประกบหลักสิบล่างนี่มีหลักสี่หลักห้าหลักเจ็ดหลักแปดนะหลักสิบมัน
หลักสี่หลักสี่หลักอะไรอีกเนาะค่ะลูกฟังบ่ทัน
หลักสิบจะมี4 5 7 8ครับ
สี่ 4 5 7 8นะพ่อเนาะค่ะโอ้ค่ะค่ะจับ
ประกบออกมาป่ะนี่
ค่ะค่ะ ค่ะ
หลักละ6ชุด
ค่ะพ่อ
มี40 41 42ครับ
40 41 42เนาะพ่อ ค่ะ
40 41 42แล้วเนาะ
ค่ะพ่อ
46 47 49
4 6 4 7
49
49เนาะค่ะพ่อ
หลักห้ามี50 52 53
50
52 53
2 5 3ค่ะพ่อ
57 58 59
5 7 5 8 5 9นะพ่อ
หลัก7 70 71 73
ค่ะ70 71 73เนาะค่ะ
74 78 79
7 4 7 8 7 9เนาะค่ะพ่อ
หลัก8 80 81 82
หลัก0 8 1โอ80แม่นบ่พ่อ
ครับ
80
81 82
81 82เนาะค่ะ
86 8 85 86 88
ค่ะ8 5
86
8 6 89บ่พ่อ
ครับ89
ค่ะ89
5 8 6 8 9เนาะ
ค่ะพ่อ ค่ะ
มาเดแต่ผมจับพุทชุดออกมาแล้วคือเลขมันน่าจะมาที่สุดจะมีอยู่ประมาณสัก3-4ชุดนะครับเนาะ
ค่ะค่ะอันนี้เป็นชุดเต็มเนาะพ่อพ่อก็สิตัดให้เนาะค่ะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ผมจะคัดให้บัดนี้
ค่ะพ่อ
คัดออกมามันจะมี58วงกลมไว้หรือขีดเส้นใต้ก็ได้ครับ
58เนาะพ่อเนาะ ค่ะ
แล้วก็81 80
81 81 80เนาะค่ะ
แล้วก็85ครับ
แล้วก็85เนาะค่ะ
แต่ผมอยากจะให้เล่นก็คือ8558และ8118ครับ
โอ้ที่เป็นตัวเด่นที่สุดแม่นบ่พ่อ ค่ะ
สี่ตัวนี้ครับ
สี่ตัวนี่เนาะค่ะพ่อ เด่นเนาะค่ะ
ครับ
เด่นที่สุดเนาะพ่อเนาะ
ถ้า FC คิดว่าในนี่มักตัวใดก็คัดเอาเองก็ได้ครับมันบ่มักเลขเด่นที่ผมตัดก็มันก็เป็นไปได้เนาะครับมันอาจจะออกตัวบ่เด่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
สี่ชุดนี้ครับผม
ค่ะ ในสี่ชุดนี่เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เลขชุดเต็มเนาะค่ะพ่อก็ได้คัดตัวเน้นให้แล้วเนาะพ่อ ค่ะ
ตัดให้เราคือเหลือสี่ชุดเท่า 5885กับ8081ครับผม
ค่ะ ค่ะเหลือสี่ชุดเนาะค่ะพ่อ ค่ะ ตัวมักที่สุดนี่คือ58 85 80 81นี่แม่นบ่แม่นบ่พ่อ
ครับครับครับ
อ๋อ
นี่
ตัวที่พ่อมักที่สุดเนาะ
ครับผม
ค่ะ หลักสิบล่างนี่เด่นก็คือ5กับ8แม่นบ่พ่อ
ครับครับ
ค่ะ
5กับเป็นตัวเด่นครับ
ค่ะ5กับ8เป็นตัวเด่นเนาะพ่อค่ะหลักสิบล่างล่างอย่างเดียวเลยแม่นบ่พ่อบ่ต้องกลับแม่นบ่พ่อ
บ่ต้องตัดครับถ้ากลับถือว่าบ่ถึง
<laughs> ค่ะ ค่ะถ้ากลับ
ก็ยังว่าตับ883มันเมื่อออกก็มี38อยู่แต่มันออก83ผมก็เลยคิดว่าบ่ถึงคือลักษณะนั้น
ไม้ ค่ะ ค่ะ ถ้าออกตัวกลับนี่ถือว่าบ่ถูกแม่นบ่พ่อ
ครับผมถ้าออกตัวกลับผมเราบ่ถึงเลยนะ
ค่ะ ค่ะอันนี้ไม่ต้องกลับเลยเนาะมั่นใจเลยล่ะเนาะพ่อ
ครับผม
ค่ะ
ที่มั่นใจก็เอาตามผมก็แล้วแต่หรือว่านั่นบ่มักดอกตามที่ผมตัดเด็กอะเอาใน24ชุดนี่มักตัวใดก็คัดเอาครับผมคิดว่าบ่พลาดดอกงวดนี้เพราะว่า
ค่ะใน ค่ะ
คิดว่า
ค่ะเพราะว่าของพ่อก็ถ้าว่าออกตัวกลับนี่พ่อก็ถือว่าบ่ถูกแต่ว่าถ้าว่า FC อันจัดไปแบบ กลับเอานี่ก็ถือว่าถูกคือเก่าล่ะพ่อ
ครับผมแล้วแต่ FC ครับ
ค่ะแล้วแต่ FC เนาะพี่
อาจจะไม่ได้มันจะไม่ได้ตัวเน้นเนาะเฮาแบบว่าตัวเน้นมันออกตัวกลับก็คือตัวรองเฮาเป็นสันหน้ากับ FC
ค่ะ ค่ะ ค่ะพ่อ ค่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็สิกลับเอาหั่นล่ะพ่อ
ครับผมครับแล้วแต่ FC เนั่นความมั่นใจของแต่ละคนเนาะแต่ผมสำหรับผมก็คิดว่าสี่ชุดนี้ครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะพ่อ ค่ะเพราะว่าความมั่นใจของพ่อเนาะพ่อค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะ
FC ร่ำรวยๆสู่ขู่สู่คนครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะฝากตอนพี่น้อง FC ในวันที่1ตุลาคม65เนาะค่ะก็ขอให้พ่ออินมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเด้อพ่อ
ครับผม ครับเลขเด่นสุดผมก็คิดว่า8ละงวดเนี่ยครับ
ค่ะเลขเด่นที่สุดแม่นบ่พ่อคือ8แม่นบ่ค่ะ
เด่นสุดรองก็คือ5ครับผมครับโชคดีครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะค่ะพ่อ ค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็ได้รับชมรับฟังจากพ่ออินส่องดาวแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะแนวทางเนาะค่ะ พ่อก็ให้ชุดเต็มแต่ว่า พ่อก็อัน คัดให้อยู่4ชุดเนาะค่ะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะนี่เป็นชุดเต็มเด้อค่ะของพ่ออินเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่พ่อก็ได้ วงกลมเน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่ออินบอกว่าถ้าออกตัวกลับ คือว่าบ่ถูกเนาะค่ะเพราะว่าพ่ออินบอกว่าไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะพ่ออินบอกว่าไม่ต้องกลับเนาะค่ะหรือว่าพี่น้อง FC อยากกลับก็ได้เนาะค่ะแต่พ่ออินเพิ่น ตั้งใจ ว่าเข้าตัวตรงแน่นอนค่ะถ้ากลับถือว่าบ่ถูกเนาะค่ะพ่ออินว่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะหรือว่าพี่น้องบ่มักตัวที่พ่ออิน ขัดให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถ จับเอาในนี้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจับเอาในชุดเต็มนี่เนาะค่ะพี่น้องแต่พ่ออินเนี่ย ขัดให้แล้วเนาะค่ะ4ชุดเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะของพ่ออินเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของพ่ออินเนาะค่ะส่องดาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดจะสรุปให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง1ตุลาคม65เนาะค่ะพ่ออินส่องดาวเนาะค่ะหลัก10ล่างเนาะค่ะมาตัวเลขหลักเนาะค่ะพี่น้องคือ4 5 7 8เนาะค่ะพ่อเด่นให้ที่8เนาะค่ะตัวรองคือ5เด้อพี่น้องค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่ชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องคือ40 41 42นะคะ46 47 49เนาะค่ะ50 52 53เนาะค่ะ57 58 59เนาะค่ะหลัก7เนาะค่ะมี70 71 73เนาะค่ะ74 78 79เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะหลัก8เนาะค่ะมี80เด้อค่ะนี่ค่ะ80เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ เขียนอันนั้นหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง80นะคะแล้วก็81 82นะคะ85 86 89นะคะพ่อบอกว่าไม่ต้องกลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะเห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะตัวเด่นที่พ่อเด่นให้เนาะค่ะพี่น้อง มี เด่นที่8เนาะค่ะรอง5เด้อค่ะพี่น้องเด่น8รอง5เนาะค่ะนี่ตัวรองเด้อค่ะ ค่ะ ตัวรองเนาะค่ะ ค่ะ จับคู่เด่นเนาะค่ะพี่น้องจับคู่เด่นพอเด่นให้ที่58เนาะค่ะแล้วก็81 80 85เนาะค่ะนี่ตัวเด่นที่คัดมาแล้วของพ่ออินเนาะค่ะหรือว่าพี่น้องบ่มักบ่ชอบตัวที่พ่ออินคัดให้เนาะค่ะพี่น้องก็สามารถเนาะค่ะ จับเอาในนี้ได้เนาะค่ะเล่น เอาในนี้ไปพิจารณาเบิ่งได้เนาะค่ะพี่น้อง มักชอบตัวใดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มักชอบตัวใดก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของพ่ออินทร์ส่องดาวเนาะค่ะพี่น้อง เซียนส่องดาวเนาะค่ะ ค่ะ แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ พ่ออินทร์มั่นใจเนาะค่ะ ว่าไม่ต้องกลับ ถ้าออกตัวกลับคือบ่ถูกเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พ่อก็บอกล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ พี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้อง ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ หวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะ พ่อก็ให้มาเป็นแนวทาง แอดก็เอามานำเสนอฝากต้อนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆ จากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ค่ะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ ร่ำๆรวยๆกันทุกคนเด้อค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ